ชาวราศีสิงห์ฮะเป็นหนึ่งใน2ราศีที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับมันมี เหตุหลายเรื่องหรือแรงกดดันหลายอย่างนะฮะ อย่างแรกครับเพื่อนๆครับต้องบอกก่อนว่า ในช่วงนี้นะครับ23ถึง1นะฮะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของงานที่กดดันนะครับจริงๆหลายเรื่องเลยนะ ในช่วงสัปดาห์นี้เช่นงาน เจอแรงกดดันแข่งกับเวลา หรือบางทีเจอศัตรูที่ทำงานหรือคน พูดไม่เข้าหูหรือคนทำให้เราอารมณ์เสียนะฮะบางทีมีคนกดดันเราด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องของคน เจอคนประเภทแบบสั่งอย่างได้อย่างนะฮะบางคนหัวหน้าดีก็ดีไปแต่ถ้าใครที่หัวหน้า ไม่โอเคอยู่แล้วนะฮะ ช่วงสัปดาห์นี้จะทำให้เราแบบหงุดหงิดนะฮะแบบอยากอยู่ไกลๆไม่อยากอยู่ใกล้นะครับบางทีแบบโอ้โหอยากคิดจะ ลาออกไปเลยนะฮะแต่อย่าเลยนะฮะรอให้หัวหน้าไปก่อนดีกว่า ทีนี้ต้องบอกว่าเรื่องของ งานแรงกดดันของงานและแข่งกับเวลานะฮะเพื่อนๆเตรียมตัว เตรียมแผนสำรองไว้ถ้าจำเป็นจะต้องหาคนช่วยก็หา หรือถ้าจำเป็นต้อง ขอความช่วยเหลือเมตตาจากใครนะฮะอย่าลืมไม่ต้องเกรงใจ สามารถพูดได้นะฮะหรือบางทีเราอาจจะต้องทำงาน ล่วงเวลาหรือทำงาน ก่อนนะครับเรียกว่าส่งงานให้ไวก่อนกำหนดก็ได้หรือวางแผนเรื่องของการงานเอาไว้นะฮะเพราะว่า มันมีดวง หลายเรื่องจะกระหน่ำ summer sale เรานะครับในเรื่องของ ภารกิจหน้าที่การงานหรือภาระที่เราต้องรับผิดชอบ บางคนเจอภาระเรื่องอื่นๆนะที่ต้องรับผิดชอบนะครับก็โอเคจะเหนื่อยๆหน่อยแต่ข้อดีคือเพื่อนๆรู้นะฮะแรงกดดันต่างๆหรือปัญหาต่างๆรุมเร้าเนี่ย เดี๋ยวเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามจะมีตัวช่วย มีวิธีแก้ มีทางออกของปัญหานะฮะก็ให้ สบายใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเจรจาเด่น การเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแล้วเปลี่ยนกันเจรจาเรื่องอะไรก็ตามอันนี้ยังเด่นอยู่นะฮะบางทีเราใช้คำพูดวาจาในการ แก้ปัญหาได้แต่ห้ามใช้อารมณ์ครับโอ้โหมันเป็นว่าสัปดาห์นี้ เราเคยหัวร้อนมากๆในช่วงไหนหรือตอนไหนบ้างไหมครับในอดีตที่ผ่านมา เนี่ยอารมณ์แบบนั้นนะบางทีมันกลับมานะ แรงกดดันต่างๆนะฮะจากสิ่งรอบข้างมันทำให้เราหัวร้อนไว ระวังจะมีปัญหาในเรื่องต่างๆถ้าเราใช้อารมณ์ พอหัวร้อนปุ๊บวาจามันจะแรงตามนะฮะ หัวกับปากมันจะต่อกัน พอหัว ร้อนปุ๊บปากมันจะแรงแล้วมันจะสร้างปัญหาให้กับเราในอนาคตได้นะฮะผมก็เลยห่วงเรื่องของ คำพูดคำจานะครับระวังนิดหนึ่งนะฮะการสนทนาการพูดคุยอย่าพยายาม เรียกว่าพยายามนะฮะ อย่าทะเลาะกับใครเด็ดขาดถ้าทะเลาะแล้วมันจะบานปลาย ถ้าทะเลาะแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆตามมานะครับทีนี้เราดูอย่างหนึ่ง ในช่วงนี้ มุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก และครอบครัวนะครับในช่วงนี้ หลายคนเจอปัญหาคือทะเลาะกับแฟน ถ้าใครที่ทะเลาะกับแฟนหรือมีปัญหาเรื่องครอบครัวเพื่อนๆรู้นะครับว่าเพื่อนๆมีเพื่อน ที่ราศีเดียวกัน แล้วประสบ เรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับชีวิตคู่ครอบครัวหรือกับคนที่เรารักนะครับกันเยอะมาก โอ้โหช่วงนี้ ชาวสิงห์นี่ หงุดหงิดกับคนบางทีทะเลาะกับแฟนบางทีมีปัญหากับญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้าน ไปเรื่อยนะฮะมันแปลกๆอย่างหนึ่งคือ ทำไมช่วงนี้อารมณ์แรงทำไมช่วงนี้ปัญหามันรุมเข้ามา ทำไมช่วงนี้ คนช่วยเหลือจริงๆก็ยังพอมีคนให้เราเล่าหรือระบายนะฮะเพียงแต่ว่าทำไมช่วงนี้มันมีอะไรรุมๆมาเยอะนะฮะมันเป็นดาว จังหวะดาวมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะคงอารมณ์แบบนี้นะครับไป อยู่จริงๆก็อีก ถึงกลางเดือนหน้านะฮะแต่อย่าเพิ่งท้อไม่ใช่เจอแบบนี้ทุกวัน เพียงแต่ภาพรวมทั้งหมด มันยังอยู่ในบรรยากาศที่อึมครึมบรรยากาศที่หงุดหงิด ฉะนั้นถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้โอเคถ้ามันแบบนี้เราก็ฝืนได้นะฮะไม่ใช่ต้องตามน้ำโอดวงให้ใจคอหดหู่ก็หดหู่ตามไม่ฮะเพื่อนๆก็ฝืนอารมณ์ได้นะครับช่วงนี้ มุมดาวในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆดี เผื่อเพื่อนๆมีความคิด ต้องการหรือตั้งใจอยากทำ อะไรใหม่ๆเป็นพิเศษโอเคก็สามารถหยิบจับขยับขยายทำได้ เพื่อนๆมีความตั้งใจหรือต้องการ อยากจะ หาคนช่วยเหลือหรือไปไหนมาไหนที่เราต้องการก็สำเร็จก็ทำได้ เผื่อช่วงนี้ครับมีความคิดที่จะหาเงินหรือซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาของที่จำเป็นและของที่สำคัญ ก็สามารถจะช็อปซื้อ ได้แล้วก็ไม่เดือดร้อนด้วยนะฮะเพราะว่าผมเชื่อคนราศีสิงห์เป็นคนที่วางแผนอะไรได้ดี และเป็นคนที่ รับแรงกดดันได้ค่อนข้างดีนะฮะถ้าเทียบกับหลายๆราศีคนราศีสิงห์เหมือน ชีวิตผ่านอะไรในแต่ละช่วงเวลามา เยอะ ประสบการณ์ ต่างๆที่เผชิญอยู่ค่อนข้างที่ผ่านมานะฮะหนักกว่าคนอื่นเขานะฮะ วัยเดียวกันเรามีประสบการณ์หลากหลายอย่างหรือแรงกดดันหลายๆอย่าง มากกว่าเพื่อนๆหรือคนรุ่นเดียวกันเยอะนะครับมันก็เลย นี่แหละ เรียกว่าเจอแรงกดดันหรือว่าเจอเรื่องหนักๆมาในสมัยก่อน เรามาใช้ในช่วงนี้ได้ครับหลายๆอย่างเดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวก็เข้าใจชีวิตเดี๋ยวก็หาวิธีนะฮะทางแก้ทางออกได้ดีนะครับผมก็เลยดูคิดว่าโอเคไม่ต้องกลัวครับจังหวะดาวมันเป็นแบบนี้สักระยะหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็ผ่านไปได้แล้วก็ ช่วงนี้มีอะไรที่ทำหรือมีอะไรที่เริ่มต้น ได้นะฮะถ้าเผื่อจะต้อง เริ่มต้นทำอะไรหรือทำอะไรพิเศษนะฮะก็โอเคทำได้ดีแล้วก็ทำได้สำเร็จ มุมดาวการเจรจาเด่น เพื่อนจะมีเรื่องอะไรต้องเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะโอเคก็สำเร็จนะครับ มุมดาวการแก้ปัญหาเด่นโอเคบอกแล้วฮะปัญหามาปัญญามีแก้ได้หมด ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งโชคลาภนะฮะดาวพฤหัสคือดาวแห่งปัญญา ปัญญาคือโชคลาภแปลว่าเราใช้ความคิดไอเดียปัญญาประสบการณ์แก้ปัญหาเรื่องเงินงานความรักหรือเรื่องร้อนใจต่างๆเดี๋ยวมันเคลียร์ได้หมดนะฮะตัวเราเองเนี่ยนะฮะตัวเราเองนี่แหละที่สามารถช่วยเหลือตัวเองหรือแก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จเลยนะฮะเนี่ย แล้วก็ต่อมา มุมดาวมีข้อดีนะฮะอาจจะได้ไปในที่ที่เราอยากไปหรือได้ซื้อได้ช็อปอะไรเป็นพิเศษนะฮะหรือถ้าเรามีปัญหาเรื่องของเงินทองซึ่งมีแน่ๆอันนี้ชัดเจนมาก เพราะดาวการเงินตอนนี้คือดาวพุธนะฮะโคจร ถูกดาวราหูบีบรัดนะฮะดาวพุธคือเงิน และดาวเงินเรามันไม่ถูกกับราหูนะฮะ แล้วพอเจอราหูบีบรัด มันก็ทำให้เงินออก รายจ่ายเยอะ รายจ่ายที่คาดไม่ถึง รายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายปุบปับฉับพลัน มันก็เข้ามานะฮะมันก็ทำให้โอ้ช่วงนี้เจอหลายๆเรื่องพร้อมๆกันนะฮะ มันก็ยังมีข้อดีคือเราก็สามารถจะ เคลียร์และจัดการเรื่องเงินได้ในท้ายที่สุด อาจจะหนึ่งมีคนมาช่วยก็ได้สองเดี๋ยวขวนขวายหาแล้วก็สำเร็จสามเดี๋ยวบางทีมันมีเหตุนะฮะหรือปัจจัยต่างๆที่ อาจจะมีคนเดือดร้อนไม่สบายใจเราช่วยเราเคยช่วยเขาเนี่ยฮะแล้วเขาก็กลับมาช่วยเราได้นะครับแปลว่าช่วงนี้ บุญเก่ากินบุญเก่าได้นะครับมันจะมีอะไรที่แบบ เหมือนกุศลผลบุญเคยทำมานะอันนี้เราก็ยกตัวอย่างให้เห็นนะว่า มันจะมาแก้มันจะมาปูทางหรือเหมือนเป็นสะพานเชื่อม ทำให้เราพ้นจากจุดที่วิกฤตได้นะครับเรื่องเงินทองนะครับ จะบอกให้สบายใจได้ก็คงจะลำบากนิดนึงเพราะบางคนก็ยังร้อนๆยังหาทางออกไม่เจออยู่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเวลามันจะผลักดันให้เกิดทางแยกหรือเจอทางเลือกหรือมีทางออก ของมันด้วยตัวเองนะครับก็เลยทำให้ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายแล้วก็หมดไปได้นะครับและสำคัญอีกข้อนะฮะระวังสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้ดาวอาทิตย์ คือดาวประจำตัวของเราโคจรอ่อนพลังนะฮะ แล้วเจอราหูอีกแล้วนะครับช่วงนี้ราหูไม่ค่อยถูกชะตากันเลยทำให้ป่วยไข้ไม่สบายได้ หรือมีเรื่องบาดเจ็บ เจอของแข็งของมีคมของร้อนทำให้เลือดตกยางออกหรือว่าบาดเจ็บเลือดเดินเตะนู่นชนนี่อะไรพวกนี้ฮะ หกล้มก้นจ้ำเบ้าอะไรก็ว่าไปนะฮะช่วงนี้คือระวังเรื่องการเจ็บตัวนะครับหรือแม้แต่การเดินทางในช่วงนี้ save ตัวเองนะครับเดี๋ยวดาวอาทิตย์กับดาวอังคารจะสัมพันธ์กัน ระวังอุบัติเหตุนะครับ แต่ข้อดีของชาวราศีสิงห์คือ1ใจสู้2แก้ปัญหาในท้ายที่สุดได้เพราะดาว ตัวช่วยมี 3 ถึงเวลาเดือดร้อน หรือเจอเรื่องอะไรแบบที่สุดที่สุดนะฮะมันจะมีทางออกหรือมีคนมาช่วยทันเวลามันเหมือนกับ ยังมีเหมือนถ้าสมัยก่อนเขาเรียกเทวดาคุ้มครองนะฮะโอเคก็ยังสุดท้ายก็ยังรอดปลอดภัยในทุกๆเรื่องนะครับมันเหมือนกับ กำลังนั่งอยู่ในทำข้อสอบหรือว่าช่วงกำลังเจอบททดสอบอยู่นะฮะก็จะอึดๆหรือเจอเรื่องอะไรที่ ส่งมาให้เราได้ต้องแก้ต้องเคลียร์แล้วก็ต้องจัดการกับอารมณ์เราในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับขอให้โชคดีนะครับปลอดภัยครับแล้วก็ เฮงๆครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ